เรื่องสั้นสยองขวัญ ห้องที่ไม่มีชื่อ ป้ายที่ลบไม่ออก วินเพิ่งย้ายมาอยู่หอพักแห่งหนึ่งในซอยเปลี่ยวของเมือง ตึกเก่าแต่ค่าเช่าถูกผิดปกติ เจ้าของหอย้ำกับเขาเพียงว่า อย่ามายุ่งกับห้องท้ายสุดของทางเดิน วินเดินสำรวจหอในวันแรก เขาเห็นประตูห้องทุกบานมีหมายเลข ยกเว้นบานสุดท้ายที่ไม่มีชื่อ ไม่มีเลข ไม่มีแม้แต่รอยแปะ มันคือห้องที่ไม่มีชื่อ ความเงียบที่ผิดปกติ ทุกคืนเขามักได้ยินเสียงเปิดปิดประตูเบาๆ จากปลายทางเดิน บางคืนมีเสียงลากเก้าอี้ หรือเสียงคนเดินวน แต่พอเดินไปดูก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มือจับประตูของห้องที่ไม่มีชื่อ เย็นเฉียบ ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีคนเปิด และไม่มีใครเช่าห้องนี้เลย ป้ายที่ไม่มีใครกล้าแขวน วินลองถามแม่บ้าน เธอตอบพลางมองซ้ายขวาอย่างหวาดหวาดห้องนั้นเคยมีชื่อ แต่ถูกลบออกไปหลังเกิดเรื่อง เมื่อถามว่าเรื่องอะไร เธอกลับไม่ตอบ แค่บอกว่า ถ้ายังอยากนอนหลับได้ อย่าพูดถึงมัน กลิ่นและเยา ในคืนที่ฝนตกหนัก วินกลับมาถึงหอและพบว่าไฟทางเดินดับ เขาใช้มือถือส่องทางเดิน แล้วหยุดอยู่ตรงหน้าห้องต้องห้าม จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นบางอย่าง เหม็นเหมือนเนื้อที่เริ่มเน่า ปะปนกับกลิ่นธูปเก่า เขาก้มมองที่พื้น เห็นเงาเท้าเปล่า ยืนอยู่หลังประตู ความจริงในสมุดลงทะเบียน วันต่อมาเขาแอบไปดูแฟ้มจองห้องที่โต๊ะเวรกลาง ทุกห้องมีชื่อผู้เช่าชัดเจน ยกเว้น ห้องหมายเลข 000 ถูกลบด้วยลิควิด แต่ยังเห็นรอยชื่อจางๆ แล้ววันสุดท้ายที่มีคนอยู่คือ 6 มิถุนายน 2562 พร้อมคำว่าไม่พบศพ เขียนด้วยลายมือที่สั่นระริก ห้องที่อยู่ แต่ไม่มีใครอยู่ คืนนั้นเขาได้ยินเสียงเรียกจากทางเดิน เสียงผู้หญิงกระซิบ ช่วยเปิดประตูให้ฉันที ฉันออกไปไม่ได้เลย เขาแนบหูฟัง แล้วรู้สึกเหมือนมีคนยืนชิดประตูอีกฝั่ง แล้วเสียงสุดท้ายก็ตามมา ห้องนี้เคยเป็นของฉัน ประตูค่อยๆ ขยับเปิดเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดที่ไม่ควรมีใครอยากมองเข้าไป วินหายตัวไปในคืนนั้น ห้องปลายทางเดินถูกปิดลงอีกครั้ง และป้ายหน้าห้องยังคงไม่มีชื่อเหมือนเดิม